สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในช่วง บ่ายบ่ายสองแหละ ตอนนี้ พากันไป หาเห็ด นะ แม่บ้านขับรถเพิ่นหาวให้เพิ่นขับ พาไปสิไปทางใด ตกโอ้ยตกขุมตกขุม หน้าก็บ่ทันได้แล้วดอกแต่ว่าหาวอยากไปหาเห็ดเพิ่นว่า เห็นเขาเจ้าหาได้หลายน่ะเห็ดออกหลายช่วงนี้อู้ ขนาดเลย
Silent.
ทางลงไปบ่อนน้ำประปา บ่อนดูดน้ำประปา อ่างน้ำประปาเนาะบ่จังหนึ่ง
อ่าง
อ่างมันบ่เฮ้ย
อ่างน้ำประปา
อืม นี่เด้อันนี้เป็นบ่อนกันตองน้ำประปา สูบขึ้นมาแต่ผู้ มากันตองอยู่นี่ จึงส่งออก มองสูบอยู่พุ่นแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เบรกอ่า โอ้ย เบิดเมืองละคนเพ่งก็ใส่อยู่นี่แหละใส่อยู่บ่อนเดียวเลย
น้ำไม่โป่งเลยมาจังเลยเนาะ
หอมิดโป่ง โอ้ยังสิค่อยค่อยจอดมาบ่นี่ แถวนี้บ่มีคนเอาแล้วบ่คนรอเสียวๆอยู่ สายเสบังนวลอันนี้เป็นวังสังวาสนะ บ่อนนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้า ดูดน้ำประปาดูดเอาน้ำมากันตองเป็นน้ำประปา น้ำเสนวล หัว น้ำลงแล้ว ปกติจะขึ้นสูงกว่านี้ วัง สองสามมื้อขึ้นหลัง เพราะว่าฝนตกบ่ขาด นี่เด้บอยก็จะดูดเอาน้ำประปา โอ้โห โอ้ เจ้าของเราบ่อยู่วะโอ้เจ้าของอยู่อยู่เนาะ
หอดแล้วเด้
อืม เที่ยงผู้ใดนี่ฮะ มีเถียงเสยเนาะเขาจะไม่เฮ็ดเถียง เผาให้มัน คือสวนของของยายนวลเนาะ
แม่เป็นหลอกหลอกแล้ววันนี้ตรงไฟตรงมาก
เขาจะแบ่งเป็นหลอกเป็นหลอกบ่เลยแถวนี้ โอ้ บ่ได้มาดนแหละ อะไรเขาจะปลูกมันบ่แหละ
เดี๋ยวเนาะแม่ไปสวนตอนนี้เนาะบ่รู้
เออ นี่อันนี้ก็ปลูกแล้วมัน
ตายไปตอนนี้
ปลูกอยู่หินแห่นี่ตายนะมองนี่งามเลยเนาะ มองตายก็ตายหลาย เป็นยังไง
อยากหาเลาะเฮ็ดเบิ่งดู
หาเบิ่งเฮ็ดบ่ ในแถวนี้บ่สิมาหา
เออเลาะลงพุ่นละ
โอ้ มาหาในแคมทางนี่ก็ได้ตัวเห็ด หาว่าเห็ดออกลายก็จะ เด้เห็ดนี่ โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอเจอแล้วเฮ้ย เออเป็นหมู่เลย บ่หลายดอก นี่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  นี่นี่นี่ เห็ดระยองหน่อย เป็นหมู่เลยพี่
บ่ได้เอาอันนั้นมาเนาะมันเด็ดดอกอันนั้นเนาะ
เอามีหน่อยบ่ นี่นี่ อันนี้กินเลย บงกือกิน เห็นอยู่บ่เลยเจ้า
อืมมันบ่เห็นจักดอก
บ่เห็นเลย เก็บซะบ่เห็น เห็นเลยก่อนเชยเอ้าเห็นออกลายนี่นี่เนาะ ย่างตามทางก็เห็น
เอาแต่อันนี้มันซะเนาะ
เออแล้วแต่เจ้า เอามื้อนี้สิบ่เต็มบ่ตา
อืม
เอาบ่กระตาหนึ่ง
เอาอีกตาหนึ่งวะ
เอาเต็มบ่ตาหนึ่งนี่
เอาเต็ม
มันใจบ่
ฉันเห็น
พูดให้อยู่พู ทางน่ะเออทางน่ะลายเออ
ฮะ โอ้โห
เป็นหมู่ใหญ่เติบ
เป็นระยอง
เฉพาะเนาะเขาจะว่าหาเห็ดได้หลาย เห็ดระยอง เห็ดละโงกเหลืองจังหนึ่งกะ
โอ้โห
ยามันอย่าไปเฮ็ดมันก็ตัวใดเฮาบ่เอา อือ ได้จักดอกบ่ล่ะ หลายอยู่เนาะ นี่
มันก็ดอกน้อยๆ
มีแต่ดอกน้อย
มันก็เอา
หาหรอกไป ยังบ่ฮอดจุดหมายบ่เดี๋ยว
เห็นแล้วไปนะ
ฮะ
เห็นแล้วไปนะ
ไปไสบ่เห็น
เอาเฮ็ด
บ่เฮ็ดอยู่ไส
นะปลาจะง่วงหมดแล้ว
มันอยู่บ้านเลี้ยงงัวมีซะบ่เฮ็ดจะเห็นซะบ่
เออ นี่แหละน้องโทรมาบอกจริง
หัว
ว่าที่ขานซื้อแล้วสันนัก
อันได้หลายบ่เฮ้ย
เออ
โว้ยไปไปไป
ไปเบิ่ง
แม่บ้านชวนไปเอาเห็ดบัดนี้ <laughs> หาเห็ดแล้วมันสิยากมันยากเพิ่นว่าชวนไปเอาเลย น้องชายไปเลี้ยงงัวน้าบ่าวไปเลี้ยงงัวแล้วหาเห็ดนำเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ดหลาย มันยากถือจักสิไล่งัวจักสิหยังแน่นะ ก็เลยว่าโทรให้เฮาไปเอา ขี่รถมาตามทางเจอเห็ดบาน บ่มีดอกจุ่มเนี่ยบ่ โอ้มีแต่ดอกบาน เฮ้ย เห็ดละโงกขาว ดอกบานบ่เห็นดอกจุ่ม
เปลี่ยนคนขับรถนะ บ่ไหวขับเอง ทางมันยาก
<laughs> โอ้ย
ไปเป้าหมายเขาคือ คนแรก
หาเห็ด ไม่ได้เห็ดเห็ดขาว
เขาบอก
โมเมนต์ห้อยเดือ
ห้อยเดือน ห้อยเดือนตาย
คิดว่าเห็ด เขาเจ้าหาเพื่อนเนาะในแถวหนทาง
อืม เขาไปเลี้ยงงัวเด้
จักเลี้ยงงัวยังไงนะบุตรหอยโหลดเขานี่
เขาก็ขี่รถหาคือเฮานี่แหละ
เออ
มันเป็น
สมัยใหม่
ยุคยุคของเฮาอะนะ
มันโมเมนต์ที่ทางลงหัน
จังว่าได้ข่อยก็บ่จื้อมันได้ได้
จะบ่จื้อหรือจะบ่ฮู้
บ่ฮู้
โอ้โห
บ่หากว่าคือว่าเคยมาแถวนึงผมมาเลี้ยงงัวเด้
อ่า คือฝนสิตกเนาะบรรยากาศ ครึ้มไปเลย ในไห้มันเขาเจ้าอยู่แคมป์เซ่นี่ เอาลงไปผูกกับเซ่
อืม
หวยใหญ่เซ่ เซ่เป็นหวยใหญ่
หอยงัวใหม่ๆนี่
บ่แม่นอยู่แถวนี้บ่ โอ้ผูกอูเชยเลย อ๋อ
โอ้คือสบายแต่เลี้ยงงัวเนี่ย
สบายแท้เลี้ยงงัวเล่นเน็ตเฉย โอ้ดังไพ่พอ
<laughs> แล้วไผเฮ็ดหยัง
โอ้
คนที่ดีมาแล้วจะได้เขาไหม
กินล่ะ
ตั้งไฟละยุ่งสิ
โอ้ โอ
เออ้ นึกว่าแล้วไผแกงเห็ด
โหงัวอยู่ ใช้เห็ดเหรอ นี่บ่เห็ดฮะ นั่นแหละ
อืม
โอ้
ถุงเราก็ได้เต็ม
มามามา มันมาข้าวเดียวได้เห็ดเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย ง่ายอีหลีเนาะ หาเห็ดง่ายอีหลี เอา
ส่งคืนทงนี่
เก็บแต่เสากับบ้านเลยลุม
<laughs>
ยิบจูมันจุ๊บจูมบ้านหมด
จุ่มกับบ้านเบิดว่าดิ
ว่าจะว่าขายและยังคิดที่ออกเป็นดอก
เอา ทง ขึ้นแต่ดำหน้าก็ดำหน้ากันยังบ่ได้หดครึ่งสับ
แค่นั้นแหละ
เออให้ใหญ่เลย
หายใหญ่
แต่คนดำ
สาม
สามคนนี่แหละ
ดำทีหมดไปจ้า
ทีแน่ฮะแหละ โอ้มันเขาเจ้างามเนาะ
กำลังกินนี่พ้นสัตว์ใส่ฮะ
เออดินดานี่จะเอาแน่แล้วแต่ถ้ามีฝนเนี่ย
สวนไผ่ตัวนี้
งามเลย สวน
ของในเรือน
เออ
ของคุณยายเรือน
เนี่ยเดือน บัดโคกเนาะ โคกบัดโคก งามเลยครับ
อืมมันกำลัง
มันเสมอดิ
มันกำลังขึ้นเลย
ไปเมื่อเฮาเขาได้เฮ็ดเลย
ไป
เมื่อเมื่อ โอ้โหสมาสูงแท้ ฮะ สูงอีหลีเนาะ
เสียวขนาดเลย
เออ น้ำขึ้นฮอดพี่ได้นี่ว่าอีหลี ขึ้นเถอะ
อืม
โอ้ยเป็นครัวเล็ก รับประกันสิบต้นสิบตัน สบาย สิบตัน
บ่ยากจะพาไปหาเห็ด
มันบ่ยากบ่เฮ้ย
บ่ยาก
เด้แบะแบะเฮาบ่นี่
แบะค่ะ
แบะเฮาเห็น
งามไปแบะสีดำนี่
หยังเงา เงา
งามงาม
งามเออ
อืม ฮะ
เจ้าเคยเห็นบ่ต้นกล้วย แล้วก็ต้นเดียวมีอยู่ สามยอด
บ่
เด้
ไป
เด้
ฮะ
เด้ หมากก็ ต้นเดียวมีอยู่สามยอดโอ้ยทำไมสิเข้าไปเขาเจ้าก็ล้อมบัด
เออ
นี่ฮะ อันนั้นหมากแล้วอันหนึ่งยังอีก สองยอดบ่ทันหมาก ต้นเดียวนะ
ไม่มีสามงาวะ
มันมีสามยอดก็ธรรมดาก็ต้นกล้วยมันก็แนวนี้เนาะ
แม่นแม่น
ต้นเดียวก็ต่อ มันยอดเดียวมันบ่
เออมันก็ขึ้นแบบนั้นเลย
อันนี้มัน ยอดมันเป็นสามยอด
กำลังเคยเห็นเลย
ถ้าเคยเห็นบ่
แตกต่างจากหมู่เบิดทุกอันเลย
แปลกบ่
แปลกประหลาดแฮะ
เออไปเมื่อถ้าแปลกก็ได้
ไป มาดำนา
ยังเคยให้จอยัง
เฮ็ด
เฮ็ดบ่ หัว หมอรถแล้วสะ จะได้
เฮ็ดละเงอะเฮ็ดละหยองบ่
บ่แม่นอันเจ้าเหยียบแล้วบ่ฮะอยู่หั่น
บ่นี่เด้
เนาะ เฮ็ดละย่องละย่องเฮ็ดเหลือง บางคนก็ว่าเฮ็ดละโงกเหลือง เออตาดีเนาะเจ้าเนาะเรื่องอู้หู ใช่เลยยังอยากเห็นอยู่ โอ้อยู่นี่เนาะ อืม เอาบ่ต้องเอาดินขึ้นน้ำก็ได้
บ่ดินดอกเอาแต่ค้ามนี่แหละ
แต่ขาบ่ อืม ขี่รถมานำทางก็พอเฮ็ดคนมาน อืม ย้อนสิหาเนาะเนาะ มีไข่บ่จักเฮ้ย โอ้ เอาจ้ะ
เอาเสือมา
ปลาให้เป็นเสือคือเก่าบ่ เอาตีนมันออก จะได้โอเคบ่ แตกเบิดแล้วบ่เฮ็ดถ้าถือมา
นี่
หึ โหเฮงดอกใหญ่มีไข่พร้อม ฮะโห ไม่งอดป้าบเลยซอยเลยเนาะจับบ่
บ่ได้บ่
บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยอู้ย
เฮ็ดหยังน่ะ
ฮะเฮ็ดเผิงบ่
เฮ็ดขาบ่ไม่รู้
บ่แม่น เฮ็ดขาวซื่อๆไปบ่มีล่ะ
เฮ็ดเรือบ่ บ่ล่ะบ่
อาจจะสิย่างเอาบ่ เอาสิขี่รถเมื่อก่อนแล้วบ่
บ่อย่างนำกันนี่แหละ
เออเมื่อนำกันเนาะ <laughs> อย่ามาจะหาเห็ดเอาไปขี่รถมานำทางก็ได้เห็ดโอ้ยย่ำได้เนาะมันย่ำบ่ได้หาจนว่าก็บ่เห็น
แค่นี้ก็สิมีหลาย
โพดโพดเลยเนาะ เออ ไป อีหยังอีกเลย
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดอีกเลย อยู่ใช้เห็ดฮะ
เฮ็ดละงู
เฮ็ดงกบ่ฮะ
ที่เป็นเฮ็ดหยัง
เฮ้ บ่ก็จอดยังซะแต่บ่มั่นใจ
เอ้า
โอ้โต ดอกใหญ่อีหลีเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดเบื่อเดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ็ดเปลือก
เออ
ลองไปแกงกินเบิ่งดู
รอบมึงบ่
อืม
จะคิดช่างขามัน เบิ่งขา
ขายาวนี่เนาะ
เออ ขาเลยละ เออ เอาไป โอ้ย ตัวกันกับเป็น เต็มกระตาพ่อนะเมื่อนะ
ก็แน่บ่อยาก
โอ้ยลูกชายก็ เมาเหือลูกชายเฮ็ดหยังหัด
กินข้าวบ่ลูก
เขาบอกไป
กินข้าว
โอ้ได้เฮ็ดลายอีหลีเนาะ
ไปหาข้าวเดียวแม่เอ้ย
มา
อยาก
บ่ได้เฮิง
คราวเดียวได้เฮ็ดลายเนาะ
หยังไปหาเห็ด
อืม
โอ้เมื่อยเด้
นี่ได้กระตาหนึ่ง
เฮ็ดออกลายเนาะ
เมื่อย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 แต่หาเห็ดเลย
เฮ็ดออกลาย
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
เมื่อยบ่เฮ้ย
เดี๋ยวไปเมื่อย
เมื่อยเมื่อย
โอ้ ตาเฮ็ดเมื่อยเนาะ
พักผ่อนโลกน้ำหน้าอะไรบัดนี้
นี่
เมื่อยก็อีหลีอยู่
ดินน้ำมันบ่นี่ฮะ
มา
ปั่นยังก็เป็นบ่เนาะ
ลูกปั่นยังแหละ
ปั่นยังล่ะฮะลูก
โตยังแหน่ลูก
ฝันสวนสัตว์
ปั่นสวนสัตว์
เห็ดสวนสัตว์
<laughs> สวนสัตว์ มันคืออีหยังวะสวนสัตว์เฮ้อ
อื
บ่ตา
มไม่มีหลายอย่างเลย
มีตัวยังแหน่ในสวนสัตว์มีตัว
มันมีตัวยังแหน่บอกพ่ออยู่
ปลายักษ์
มีปลายักษ์อะไรยังอีก
มีปลา มีปลาน้ำวันนี่นี่นี่
ลิงก็มี
ลี่น้ำ
แม่ต่อไป
ยังอีก ยังอีก
มีกองชีชีนะ
ฮะ
มีกองชีชีนี่นี่
เออมีกองขีน
มันมีงัว
มีงัวน้ำ
มีมี
มีหมีน้ำ
มีดาบน้ำ
มีลาบ
มีว่าปลาน้ำ
มีหมาป่าน้ำ
แม่วันนี้แม่วิ่งน้ำ
โอ้ เออ
ว่าไปบางทีใครวะ
เออว่าวว่าวแล้วบางอย่าง
นี่มีกระต่ายน้ำ
เออกระต่ายก็มีเด้อันนี้กระต่ายดิอันนี้กระต่าย
นี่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 
โอ้อันนี้บ่กระต่ายฮะ
นี่
โอ้
นี่ มุดมุดแดงเลยนี่
ฮะ
แดงก็มี
มดแดงบ่ โอ
หมด้แดงอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
นี่ไอ้หน้าเขาดำขาดดำ น้ำบ่มีกับป้มขึ้นมาใส่จังหน่อย เออก็แล้ว นะ นี่ดำยังหมดแล้วตัวเขาขาดไว้ แล้วก็ ดำหันแล้วก็สิขาดนี้อีก ถ้าดำบ่พอก็โป้มขึ้นมาแต่น้องสูบขึ้นมา ดำไปบัดละเล็กบัดละน้อยแหละ สิบ่แล้วบ่ให้ใหญ่นี่ <laughs> เมื่อวานนี่ดำซ้ำไห้อยู่ลุม งามขนาดได้แถวนี่ ไก่เฮือนนี่งามขนาดเลย เพราะว่าเฟื่องเอียงเอียง ขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่ เพียบมูลสัตว์ นะ บัดนี้ก็สิได้พักผ่อนแล้วก็สิลงดำไห้ดำนาก็ทุกคนเอ้ยเฮ็ดก็มื้อแลงผู้ใดจังเฮ็ดกินบ่พาเอาไปใช้ดอกเพราะว่าเฮาได้มาเลยเด้